เดี๋ยวเราหลอกเขาก่อนนะครับ เรารับบอลปุ๊บแล้วเราก็โยกนะครับ แล้วก็ขึ้นเลยครับเนี่ยเขาไม่โดดนะครับเขาโลกครับ มาถึงเราเซอร์ไพรส์เขาได้ดีนะกราบสวัสดีกันด้วยนะครับกับช่อง So-Saint Channel กันอีกแล้วนะครับ กับเกม Kuroko Street Rivals นั่นเอง วันนี้นะฮะเราจะมา เรียกว่ารีวิวไหมมันก็คือรีวิวแหละเพิ่มเติมมิโดริมะแล้วกันนะครับ แต่ว่าต้องพูดก่อนว่าอันนี้ไม่ใช่ ID ผมนะครับเหมือนเดิมนะฮะเป็น ID ของก๊อตพุตะนะครับยืมมานะครับ ต้องขอบคุณพี่เขานะครับ ที่ให้ผมยืม ID มานะฮะอันนี้ขอบคุณครับ แล้วก็จะเป็นมิโดริมะปลุกพลังขั้นที่3นะฮะตามปกคลิปนะเป็นพอร้อยเพราะว่าทำไมผมเลือกที่มารีวิวนี้ ในคลิปเก่าผมเห็นว่ามิโดริมะคลิปเก่าของผมมันนานแล้วมัน6 เดือนแล้วอ่ะตอนเพิ่งมาครั้งแรกมันยังแบบเก้ๆกังๆอยู่ตอนนี้มันก็เปิดมานานแล้วนะมันก็แบบโหดขึ้นเยอะอ่ะมันก็แบบมีวิธีเล่นหลากหลาย ตอนนั้นอาจจะเล่นอย่างนี้ rune อย่างนี้อันนี้อาจจะเปลี่ยนนะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาดูพรสวรรค์คร่าวๆก็แล้วกันคร่าวๆเพราะว่าคลิปเก่าก็มีพูดไปละคลิปเก่านู่นเลย แต่ว่าเดี๋ยวอันนี้เราจะมาบอกท่าที่สำคัญสำคัญนะครับในการใช้งานนะฮะก็คือท่าแรกก็จะเป็นท่านี้นะครับ ในการรับบอลแล้วก็โยกนะครับ อันนี้เป็นรับบอลโยกนะครับ เพราะว่าปกติเราจะรับปุ๊บแล้วเราก็โยกนะครับ ถ้าเขาไม่ล้มเราก็ไม่ยิงนะท่านี้หักขาได้ดีนะ เนี่ยพวกหักขา อันนี้มันเวลาโดน steal นี่ มันจะมีโอกาสออกเนี่ยหักขาพวกเนี้ยแต่ท่านี้ก็เป็นหนึ่งในท่าหากินนะครับ กระดึบข้างนะกระดึบข้าง เลือกได้ทำว่าจะเอาซ้ายหรือขวานะฮะ ถ้าพวกกระดึบมาโอเค ต่อมาก็จะเป็นท่านี้นะครับท่านี้ต้องมีนะฮะ ท่านี้คือ เวลาเราวิ่งนะครับ เรากดขอมือนะฮะแล้วเราสามารถรับบอลชูได้เลยนะฮะปกติถ้าเราไม่อัพท่านี้ เรากดขอมือแล้ววิ่งนะครับพอเรารับบอลมันจะไม่ชูดนะครับ ส่วนท่านี้ที่ผมคิดว่านะฮะตอนผมแปลผมงงมากนะครับ ผมคิดว่ามันคือเวลาเรากดรับบอลนะครับ คือขอบอล3แต้มใช่ไหมเวลาที่แบบอีกฝ่ายอ่ะมันชุดไม่ลงฟับแล้วเรา rebound ได้ใช่ปะมันจะขึ้นเป็นวงฟ้าๆใช่ไหมครับว่าเราต้องส่งออกข้างนอกนะ ถึงจะเล่นข้างในได้ แต่ถ้า ไอ้มันขึ้นฟงฟ้านั้นอยู่อะและเรามี skill เนี้ยแล้วเราขอบอลอยู่3แต้ม เพื่อนส่งออกมาปั๊บมันน่าจะชูดให้เลยนะครับ มันน่าจะเป็นท่านี้นะครับ น่าจะนะผมไม่แน่ใจผมแปลแล้วมันก็งงอยู่ดีอะ โอเคส่วนท่าสำคัญต่อมาคือ ท่านี้ไม่จำเป็นต้องมีนะเดี๋ยวนะ ท่านี้นะครับท่านี้คือมีก็ดีนะครับมีก็ดีนะครับท่านี้ คือมันเป็นทางผ่านอะรับบอลปุ๊บเขาอาจจะคิดว่าเราโยกนะครับ มันคือที่จริงที่นี้ มันกดฟับแล้วมันก็ ดึบมันจะดึบข้างนิดนึงนะมันอาจจะหลอกได้นะแต่ว่าต้องเล่นไกลหน่อยนะมันจะต้องไป combo กัน ulti โอเค ต่อมาจะเป็นท่าบล็อกนะครับท่าบล็อกนี่คือยังไงก็ควรมีติดไว้นะครับมิโดริมะเป็นตัวที่ตบข้างในโหดมากครับ มีไว้ก็ดีครับมีไว้ติดไว้ดีเหมือนกันครับ โอเค ส่วนแถวที่สำคัญที่สุดคือ ulti นะฮะ ก็คืออันนี้นะครับท่าแรกกด ulti ปั๊บอันนี้ย่อนะครับ จะใช้ทั้งหมด2 ulti เลยครับ คือหลายคนที่มีมิโดริมะแรกๆนะครับ ก็จะกด ulti ปุ๊บแล้วก็เอ๊ะทำไมอัพมาแล้วกดไม่ได้นะครับ คือมันต้องใช้ ulti 2ขั้นเลยนะครับ คือใช้2เกรดนะครับ เกรดแรกเอาไว้กด ulti ธรรมดา เกรดที่2ไว้กดย่อนะครับ หรือว่าเอามาอัพเอามาใช้กันนี้นะครับ ulti แรกกดธรรมดา ulti 2ไว้กดย่อulti โยกนะครับหรือจะใช้3 ulti ก็ได้ครับ กด ulti ธรรมดาชูดแล้วกด ulti โยกแล้วกด ulti ย่อนะครับแต่ว่า ulti โยกอันนี้นะครับคือวิธีใช้งานคือเราจะต้องยืนนิ่งๆนะครับแล้วรับบอลจากเพื่อนเท่านั้นนะฮะ คือเริ่มมาปุ๊บเพื่อนส่งให้ปั๊บเรายืนนิ่งอยู่แล้วกดใช้ ulti แล้วโยกครับ เราจะไม่สามารถเดินแล้วก็รับบอลแล้วโยกได้นะไม่ได้นะครับ โอเคสองท่านี้มันสำคัญอยู่แล้วแล้วมันก็เป็นทางผ่านนะ แล้วก็ผ่านมาแล้วอันนี้เป็นทางผ่านนี่แล้วผ่านไปแล้วผ่านเนี่ยพวกนี้ผ่านไปผ่านไปผ่านมันไหนต้องผ่านนะครับนี่ครับท่านี้มีประโยชน์มากครับขอบอลและชูตเลยนะครับ เป็น ulti นะฮะอันนี้ท่านี้เอาไว้ลักไก่ได้ดีนะครับเพราะว่า ulti มิโดริมะนี่ถ้าเราไม่กระโดดนะครับ ถ้าเราไม่กระโดดนะเรายิงรบกวนเนี้ยมันลง 100% นะครับมันลง 100% ต่อให้เราแบบ ยืนชูมืออัดหน้าเลยนะมันลงนะครับเราต้องกระโดดนะมันถึงจะขึ้นรบกวนนะฮะ รบกวนก็ยังมีสิทธิ์ลงอีกนะครับแล้วถ้าไม่ใช้ combo เนี่ยเราใช้รึบขึ้นฟั่มเราแบบเห็นขอมือนึกว่าจะ dash เขามารับชูดเลยอันนี้เราก็อาจจะแบบงงเสียจังหวะได้ฮะ โอเคต่อมาก็จะเป็นไอ้พวกเนี้ยผมงงมากเลยว่าเกมมันมีไว้ทำไมเนี่ยไอ้ท่าส่งอ่ะส่วนนี้อาจจะมีไว้หนึ่งเนี่ยแต่ผมงงเหลือเกินมันมีทำไมเนี่ยไอ้ส่งหลังเนี่ยไอ้ท่าเนี้ยส่งหลังเนี่ย ulti ส่งหลัง ใครมันจะมายืนหลังมิโดวะแล้วให้มิโดส่งคืนเนี่ยอะท่าเนี้ยมันแบบมันทางผ่านจัดอะแล้วมันใช้ที่แบบ10ใบ7ใบนะโคตรแพงเลย ulti มิโด เนี่ย ส่งแล้วเนี่ยวิ่งไวนะเอามาทำไมเนี่ย แต่ว่ามันที่จริงมันเอาไปไอ้ท่านี้มันเอาไป combo ปลุกพลังนะไอ้ท่าส่งเนี่ย อ่ะโอเคแล้วก็มาท่าสำคัญนะสำคัญจริงๆนะครับของมิโดริมาคือ2ท่าสุดท้ายของ ulti นะครับซึ่งแม่งกว่าจะมาถึงเนี่ยดูดิกี่ท่าเนี่ย โอ้โหเนี่ยดูดิ5 6ท่า7ท่า8ท่าเนี่ย พูดเยอะไปมานะครับโอเคก่อนจะไปถึงไอ้ก่อนจะมาดูนี้ก่อนนะครับอันนี้คือเมื่อเราใช้ ulti นะครับและยิงลงนะครับ ขอบการเล่น3แต้มเราจะเพิ่มนะครับระยะในการยิงไกลนะฮะปกติเราจะสมมติว่าเรายิงได้ระดับหนึ่งนะครับในการแบบสมมติเรา dash ยิงนะโยกโยกโยกซ้ายโยกขวายิงปุ๊บมันจะมีระยะของมันนะครับเพราะว่าถ้าเราอยู่ไกลไปมันจะยิงไม่ได้ใช่ไหม อันท่านี้ก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับจะมีวงเขียวพิเศษนะครับมันจะมีขีดพิเศษนะเพิ่มมาอีก 0.3 เมตรนะครับ stack ได้5ครั้งนะครับ 0.3 เมตรคือ ulti ลงนะครับ ต้องเป็น ulti เท่านั้นนะ ulti ทำแต้มฟึบ แล้วก็ลงไปนะฮะ ก็จะเพิ่มนะครับ ส่วนอันนี้ การเก็บพลังงานสูงสุดนะครับจะเพิ่มอีก1นะครับแล้วก็คอร์สที่ใช้งานนะครับจะลบ10นะครับก็คือจาก50จาก60เป็นผมไม่แน่ใจ60ป่ะวะ ผมไม่แน่ใจว่า60เหมือน60จะเหลือ50นะครับอันนี้นะฮะ ก็จะไปใช้ลดกับไอ้พวกนี้ด้วยนะครับ โอเคแล้วเรามาดูปลุกพลังกันดีกว่านะครับ ปลุกพลังที่สำคัญของมิโดริมานะครับจะไม่ค่อยเหมือนตัวอื่นนะครับของตัวอื่นอาจจะเป็นเลขคู่ใช่ไหมแต่ของมิโดริมาเป็นเลขคี่ครับ ปลุกพลังขั้นแรกนะครับ ของดีที่สุดเลยครับแม่งโคตรดีฮะผมว่าแม่งให้ดีอันดับหนึ่งเลย ของปลุกพลัง6ขั้นเนี่ยผมว่าปลุกพลังขั้นหนึ่งดีสุด stat หลักนะครับได้3แต้มบวก5นะครับแค่นี้ดีไม่พอนะครับ คือการที่เราใช้ ulti แต่ละครั้งนะครับไอ้ท่าพวกเนี้ยปลุกพลังขั้นที่1เนี่ยการที่เราใช้ท่าพวกเนี้ยเนี่ยย่อเนี่ยฟึบปกติเราจะใช้ ulti 1หลอดอันนี้เป็น2หลอดใช่ไหม ไม่ต้องครับ อันนี้ ulti มันจะแยกกันไปครับคือ ulti ของย่อกับ ulti ของ ข้างนะครับมันจะแยกกับ ulti หลักครับ ulti หลักมันก็จะขึ้นไปนะครับ80หน่วยใช่เอ้60หน่วยใช่ไหม60หน่วยมันก็จะขึ้นไปใช่ไหมพอเต็ม60หน่วยปุ๊บมันก็ใช้ได้เลยส่วน ulti ไอ้พวกนี้นะครับมันจะใช้80หน่วยนะฮะซึ่งถ้าเราอัพปลุกพลังขั้นที่1อ่ะมันจะเพิ่มอีก10หน่วยเป็น90นะครับ ผมไม่แน่ใจ มันเพิ่ม10ป่าวะแต่มัน90นะครับตอนถ้าเป็น ID ผมเองนะ ID ผมมันใช้90ซึ่งแต่ว่าเราจะสามารถกดใช้แยกกันได้นะครับต่อให้เรากด ulti ไปแล้วมาถึง ulti เรามีเลยเราชูดฟึ่มไปเลยใช่ไหม ฟึบแต่ว่าไอ้2 ulti ข้างๆอะครับคือ ulti ย่อกับ ulti dash ข้างอะครับมันไม่ลดด้วยครับคือมันก็ยังเก็บพลังงานต่อไปครับเราไม่ต้องกดใช้ก็ได้ครับ พลังงานมันแยกกันนะครับเราสามารถกดใช้ได้จะใช้ยังไงก็ได้นะครับ พอ ulti เราเต็มทุกอย่างแล้วเราจะสามารถกดใช้ย่อจะโยกจะยังไงก็ได้ครับมันคือแบบมันจะช่วยประหยัดพลังงานเยอะนะฮะ ประมาณนี้ช่วยได้เยอะนะครับปลุกพลังขั้นที่1นะครับ ส่วนปลุกพลังขั้นที่2นะครับจะได้ค่าชุดกลางบวก5แล้วก็ไอ้ท่าเนี่ยไอ้ท่าม้วนเนี่ยม้วนเข้ามาข้างในนะครับมันจะไวขึ้นนะครับมันจะม้วนไวขึ้นนะประมาณนี้แล้วก็ทำให้ตบได้ยากขึ้นนะครับ ส่วนปลุกพลังขั้นที่3นะครับเป็นปลุกพลังที่ดีอีกอันหนึ่งนะครับรองลงมาจากอันที่1เลยนะครับ เป็นรองลงมาเป็นระดับ2นะก็คือ การที่จะได้การรบกวนบวก5นะครับคือการยิง3แต้ม ทุกแบบนะครับทุกแบบเลยนะฮะ3แต้มทุกแบบจะทำให้เราได้พลังงานเพิ่มบวก5นะครับถ้ายิงลง โอ้โหไวมากนะครับคือถ้าใส่รูนพลังงานยับนี่คือยิง2ลูกนี้ได้ ulti มาแล้วนะฮะ โอ้โหแล้วมิโดริมะแม่งตัวที่แบบ ulti แทบจะ confirm แทบจะนะ โคตรโหด ส่วนปลุกพลังขั้นที่4นะครับ จะได้ค่าบล็อกบวก5นะครับแล้วก็จะเป็นท่าบล็อกข้างในนะไม่ใช่บล็อกข้างนอกนะบล็อกข้างในนะครับบล็อกแล้วจะอีกฝ่ายจะ บล็อกโดนบล็อกง่ายขึ้นนะครับท่านตบได้ง่ายขึ้นนะ ก็ ตบโหดครับท่านี้ตบโหดจริงๆนะท่านี้ จังหวะ2นี่ซัดเรียบ นะถ้าใครเป็น main มิโดริมะก็มีไว้นะครับอาจจะมีไว้ถึงขั้น5นะขั้น6ไม่ต้องก็ได้นะ โอเคส่วนต่อไปมาดูขั้น5นะครับขั้น5คือมันจะไป combo กับ ulti นะครับอันนี้จะได้คุมเกมบวก5นะมันจะมา combo กับท่านี้ มันจะมา combo กับท่านี้นี่รองสุดท้ายนะครับที่ผมบอกว่ามันจะเพิ่มระยะวงนะครับ 0.3 เมตรใช่ไหมครับ ส่วนอันนี้คือจะเพิ่ม ulti ลงทุกครั้งนะครับจะเพิ่มจาก 0.3 เมตร เป็น 0.4 เมตรนะครับ หลายคนอาจจะเห็นว่าโอ้ยก็เพิ่ม 0.1 เมตรเองนี่ความเป็นจริงนะครับมันเยอะพอตัวนะครับ มันเยอะนะแล้วก็เมื่อเราเล่นในวงเขียวนะครับคือมันไกลออกมาใช่ไหมมันไกลออกมาปั๊บมันเล่นในวงเขียวนะครับถ้าเรายิงในนั้นอัตราเพิ่ม3แต้มเอ้ยตุ้ย ลิ้นพันอัตราในการยิง3แต้มในเส้นเขียวพิเศษตรงนั้นนะครับที่เพิ่มมามันจะเพิ่มอีก 5% นะครับความแม่นยำนะเพิ่ม 5% เนอะก็คือจะแม่นกว่าเดิมนะครับ ก็เป็นของดีรองลงมาจาก1 2 3เนี่ย1 3 5นะเรียงไป ส่วนปลุกพลังขั้นที่6นะครับ มันไม่ค่อยโหดอ่ะมันวิ่งไวบวก5นะแต่ว่า <laughs> ถ้ามัน คือมัน ulti ส่งนะครับ แล้วตัวมันจะวิ่งไวนะครับตัวมันจะวิ่งไวมากแบบไวจริงๆนะครับไวมาก ไปครับแบบคนอื่นตามไม่ทันนะครับ แล้วก็กดชูนะครับ ซึ่งมันก็ ดูมีประโยชน์มันก็อาจจะดูมีแต่ถ้าเพื่อนไม่รู้งานมันเข้าไปเล่นเองแล้วก็เสีย ulti ฟรีใช่ไหมแล้วก็ไปได้2แต้มแทน อาจจะได้2แต้มแทน แต่ว่าถ้าเพื่อนคืนมาให้เราเบิ้ลมาจริงๆ แล้วอีกฝ่ายมันมีคางามิโซนอย่างเงี้ย แล้วมันกดวิ่งตามมาคางามิโซนมันวิ่งทันนะคางามิโซนมันวิ่งไวมากนะ หรือแบบ คางามิโซนมันวิ่งตามมากระโดดตบอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันเป็นชุดธรรมดานะมันไม่ใช่ ulti มันโดนรบกวนได้ แล้วว่าหรืออาจจะเป็นคาซามัตสึนะครับ ที่แบบ กดพุ่ง steal มาดักนะครับพุ่งมาให้คนกรอบอ่ะมันก็แค่นี้ก็ steal ไอรบกวนได้แล้วเนาะ มันก็เลยไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับ โอเค ต่อไปจะเป็น rune นะฮะ rune ตอนคลิปเก่าผมจะใส่เป็น คลิปเก่าผมจะใส่เป็นการรบกวนใช่ไหม แต่ไม่แน่ใจว่าใส่การรบกวนหรืออันพลังงานอันนี้นะฮะซึ่ง patch เนี้ยนะครับ มันจะเป็นมิโดสายพลังงานนะครับ มันจะเป็นตัวพลังงานนะเมื่อก่อนอาจจะคิดว่าเอามายิงเป็นแต้มหลักใช่ไหมคือความจริงมันไม่ใช่นะครับมิโดริมะมันเป็นตัวที่เล่นคอยเล่นแต่ ulti นะครับ มันไม่ค่อยได้ชุดหลักนะครับ คือ rune เขียวนะครับ rune เขียวจะใส่เป็นการรบกวนพลังงานพลังงานสะสมนะครับ ในการที่เรายืนเฉยๆนี่พลังงานก็จะรีไวขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ต้องอัพอันนี้นะครับ แล้วก็ rune ส้มนะครับเหมือนเดิมครับ3แต้มการรบกวนนะครับ ไม่มีอันไหนมาแทนได้นะครับ อันนี้ดีสุดนะฮะตอนนี้ นะก็ทำให้3แต้มแม่นขึ้น แล้วส่วนอันนี้นะครับ จะมี2ตัวเลือกนะครับ อันนี้ หลายคนอาจจะคิดว่า rune นี้อาจจะดีหรือเปล่า เดี๋ยวผมให้ดูนี่ rune นี้นะครับ rune นี้ไม่ดีนะครับ คือจำ3แต้มนะครับ มันจะทำให้ขาดค่าคุมเกมนะฮะคือจะทำให้เรากระโดดสูงและบล็อกง่ายขึ้นก็จริงนะครับ แต่ว่าการคุมเกมของเราที่เราสามารถหักขาศัตรูหรือว่าส่งบอลและถูกตัดบอลได้น้อยลง และรับบอลไกลขึ้นเนี่ย อันนี้มันจะหายไปนะครับ ซึ่งมันเทียบกับอันนี้ไม่ติดเลยนะฮะมันเทียบยากนะครับ ซึ่งทำให้ใส่อันนี้ดีกว่านะครับ เป็นคุมเกม3แต้มนะครับ ตัวนี้อันนี้ผมว่าดี ซึ่งเป็น meta นะตอนนี้ด้วยนะครับ ซึ่งหลายคนใช้หลายคนไม่ใช้นะครับ คือพลังงานเริ่มต้นครับ อันนี้ครับ พลังงานเริ่มต้นนะครับ อาจใครที่ปั้นฮิวงะแล้วมีพลังงานเริ่มต้นนะครับ เพราะว่าฮิวงะมันต้องใช้พลังงานด้วยเนี่ยไอฮิวงะเนี่ยเพื่อแปลงร่างเหมือนมิจจี้อ่ะ มันเอามาใช้กับมิโดได้ครับ เพราะว่ามิโดก็ใช้เหมือนกันนะครับ เป็นพลังงานเริ่มต้นมาถึงปุ๊บอาจจะมี ulti เล่นได้เลยนะครับ ส่วน rune ใหญ่นะผมก็ใส่เหมือนกันครับ อันนี้ครับพลังงานเริ่มต้นบวก 25% นะครับ โอ้โห50โอ้โหเนี่ยพลังงาน 25% ของ 50 อาจจะดูไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่ว่ามันได้ใช้จริงนะครับ มันดีนะฮะถ้าเราบวกกับ rune ฟ้าที่เป็นพลังงานเริ่มต้นนี่มาถึงไม่ ulti เลยนะฮะ ต่อมาเราใส่เป็น Make Some Noise นะครับ rune นี้นะครับ ก็ เป็นขอเสียงเชียร์นะ มันเข้า rune หลักแล้วไปขอไปแลกได้นะครับ ไปแลกในตู้ได้นะมันเข้าแล้วนะฮะ คือไอ้ลูกนี้ไม่ว่าเราจะยิงเข้าหรือว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ทุกอย่างในเกมนะที่ทำ action นะครับ เราจะได้พลังงานเพิ่ม3หน่วยนะครับ อันนี้ขั้น5นะได้3หน่วย ส่วนอันนี้ก็จะมีตัวเลือกให้มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น3แต้มอันนี้นะฮะบวกทุกอย่าง 3%นะครับ หรืออาจจะใส่เป็น อันนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเรายิงไม่ลงนะครับ ครั้งต่อไป3แต้มมันจะบวก 5%ในการลงนะฮะ ในการยิงนะ หรือถ้าดีๆจริง ๆ นะครับ ถ้าดีๆคือต้องอันนี้ครับ คือเราจะบวก3แต้ม 3%ก็จริงนะครับ แต่ว่าการจับบอลของเราจะไกลขึ้น3นะครับ บวก3นะ การจับบอลของเราระยะรับบอลไกลไกลกว่าเดิมมากนะครับซึ่งอันนี้ก็ดีนะฮะ โอเคโอเค จะดูอะไรเพิ่มไหมเนาะเดี๋ยวนะผมลืม จะเป็น rune ใหญ่นะ rune ใหญ่ที่ผมพูดถึง ก็ อ๋อผมจะให้ดูนะครับ นี่ มันมาเอาฟรีได้นะฮะ นี่มาแลกได้นะครับ ครบ100นะนี่มันเลือกได้เลย ก็จะมีอันใหม่นะครับ เป็นขอเสียงเชียร์กับสวิงแมนนะฮะ สวิงแมนนี่ก็เหมือนสแลมดังเลยนะเหมือนสแลมดังนะชุดกลางบวก 1%แล้วก็ พอไปอยู่เกมรับก็จะบวก 0.1 นะ อันนี้ขั้นแรกนะ ถ้าเวล5มันก็จะบวก 3.5 บวกป้องกัน 0.25 หรือ 35นั่นแหละ 25 มั้ง นะก็ประมาณนี้นะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวจะไปดู gameplay กันท้ายคลิปนะครับ ก็ก่อนจะไปดูนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจนะ เพื่อทำคลิปแบบนี้ออกมาอีกต่อไปนะครับ ขอไว้ด้วยนะครับ เห็นหลายคนขอคุโรโกะมาเยอะเหมือนกันครับ แต่ว่าต้องขอไว้จริงๆนะครับคุโรโกะตัวมันผมพยายามเล่นแล้วนะครับ มันเล่นไม่ออกจริงๆนะ มันเล่นแล้วมันแพ้ครับ มันไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับ นะ ก็เห็นคนบางคนขอคิเซปลุกพลังขั้น6อันนี้ก็ยากเหมือนกันนะเพราะว่าไม่ค่อยมีใครมีนะครับ แต่เดี๋ยวผม จะมีคลิปอัปเดตคีเซของผมเหมือนกันนะครับคีเซของผมก็คลิปเก่าละต่อไอคลิปเก่าเก่าจัดเลยเดี๋ยวผมก็ เก่าจัดปะวะผมไม่แน่ใจว่ารีวิวปลุกพลังขั้น2ไปแล้วนะเดี๋ยวผมจะอัปเดตอีกทีนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูท้ายคลิปได้เลยครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรครับกราบขอบคุณครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ bye มาคืออันนี้แบบ comp นี้นะครับเป็น comp ที่ให้เรายิงนะฮะคือ comp เนี้ยฮะคือมิโดริมะอาจจะเป็นตัวที่แบบที่ผมบอกว่าอาจจะต้องใช้ ulti เนาะแต่ว่าผมใส่เป็นพลังงานเริ่มต้นนะครับผมใส่เป็นพลังงานเริ่มต้นไอ้ rune มิโดริไอ้ rune ใหญ่เป็นพลังงานเริ่มต้น คือถ้าเจอ comp ถ้าผมเป็น comp เงี้ยครับคือ2 rebound อ่ะนี่ผมต้องใส่เป็น rune อาโอมิเนะนะครับว่ามันจะให้พลังงาน4นะนั้นตอนหนึ่งลูกอ่ะเพราะว่าอันนี้ผมได้ยิงแน่ๆอ่ะ แต่มันลำบากฮะ ผมโดนลุมตบแน่นอนอ่ะ เฮ้ยเพื่อน สอนสองให้เดี๋ยวสอนสองให้ส่งมา ปึ๊บ ไม่ได้ ส่งให้เพื่อนก่อนนะครับค่อยๆเล่นนะเนี่ยเพื่อนทำได้ก็ทำไปนะครับ เราต้องยากแล้วถ้าเขาประกบเราด้วยนะครับถ้าเขาส่งมานี่มีสิทธิ์โดนตัดบอลสูงนะครับ ต้องค่อยๆเล่นนะ โดนหักขาง่ายครับเฮ้ยเดี๋ยวช่วยซ้อนจุดสองให้ เดี๋ยวบอกเฮ้ยไม่ได้เซตไว้นี่มา แล้วเราก็ดิฟข้างชุดเอาแตกไปก่อนนะครับหนึ่งลูกนะฮะ ต่อให้เราไม่มีรูนมันก็มีสแต็กนะครับ แล้วก็กระดิบข้างอีกลูกครับลงนะฮะเห็นไหมครับมันมี stack ครับ ulti มาแล้วฮะ อันนี้คือพลังของปุก3ครับ ulti มาไวมาก ขึ้นหรือเปล่า อุ้ยผมตบไม่โดนโทษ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  เดี๋ยวเราหลอกเขาก่อนนะครับเรารับบอลปุ๊บแล้วเราก็โยกนะครับ แล้วก็ขึ้นเลยครับเนี่ยเขาไม่โดดนะครับเขาโลกครับมาถึงเราเซอร์ไพรส์เขาได้ดีนะฮะท่านี้ครับรับบอลแล้วชูตเลยครับ ulti ท่านี้หากินได้ดีครับ ulti อีกสองข้างเราจะมาแล้วนะฮะ สวยครับหลิวเว่ยเป็นตัวที่บล็อกดีครับโดนไม่ต่างกับฮาเซกาวะเลยครับหลิวเว่ยครับแต่ต่างกันที่ rebound ได้ครับ สวยครับ นะฮะเราจะมีหลอดเขียวๆขึ้นเห็นไหมครับเมื่อกี้ นะฮะหลอดเนี่ยครับเขียวๆ ปึ๊บชูด ลงครับลง ulti มาครับ ตัวมันโคตรโหดครับเนี่ย ulti มาแล้วไอเนี่ยไอหลอดข้างๆ แล้วหลอดเล็กเราไอหลอดใหญ่เรา46โอ้เพื่อนบล็อกหนึ่งไม่ได้นะครับเกมนี้ เราดิฟข้างครับไม่ลงครับ เราขอโทษเพื่อนไปก่อนครับเราเก็บ stack ไว้นะเมื่อกี้ เราเล่นยิงวงเขียวด้วยนะสวยครับ โอ้หรือเว้ยไม่ได้พุ่งไปเก็บบอลนะ ulti มันพุ่งได้เอ้ยได้ตัดบอลเว้ย ลงมา
止めるか。
เอาไม่โดดครับ เอาไม่โดดแต่เมื่อกี้ผมกดย่อไม่ติดเลยนะ เมื่อกี้ผมใช้ ulti ผมจะย่อต่อครับ ย่อไม่ติดครับ อุ้ย เพื่อนบล็อกไม่ได้ว่ะ ulti เราก็น่าจะวงไกลขึ้นแล้วนะครับ นะฮะ วงใหญ่ขึ้นแล้วครับ เพื่อนเล่นลงไหมสวย พอวงเราใหญ่ขึ้นปั๊บ ไอ คนที่กันเราก็ลำบากขึ้นครับเพราะว่าเราเล่นข้างในได้ครับ อุ้ยเอายังไง สวย สวย กระดิบยิงไม่ลง ถ้ามีปลุกผ้านี่จะช่วยได้แม่นขึ้นเลยนะครับ
僕はいか
อุ้ยสวยสวยสวย ลูกนี้สวยลูกนี้สวย เดี๋ยวเว้ยยังก็เก่งนะเนี่ย ปึ๊บดักไม่ได้อุ้ยเขาไม่เฟกฮะ ต้องอันตีแล้วส่งนะไอเนี่ยชื่อเขา ผมจะลองเล่นถอยมาไกลนะครับแล้วก็เข้ามาข้างในอันติครับแล้วก็ย่อโอ้โหเอามาซ้อนทัน ถ้าผมไม่นี่นะเมื่อกี้ถ้าผมยิงจังหวะแรกอ่ะมัน ไม่ย่อ มันน่าจะได้นะ มันจะยิงได้ ผมพลาด ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้โหโคตรไกลอ่ะดูดิผมยิงโคตรไกลอ่ะ ไม่ลงได้บอลส่ง เพื่อนส่งมาปุ๊บผมย่อเข้ามา2แต้มครับอันนี้2แต้ม
残念だったな。
2แต้มก็ได้พลังงานเหมือนกันนะ รับบอลแล้วก็ดึบเข้านะครับ เพราะว่าเขาโดนผมหลอกบ่อย เอาไปดิเอาไปก่อนเลยเต็มแขน ปึ๊บดิฟข้างครับแล้วก็ม้วนเข้ามายิงนะ อันนี้ก็ใช้ได้งานดีเหมือนกันนะครับในการอยากปล่อยบอลนะ แต่เรางงครับว่าเรา2 rebound ฮะแต่ทำไมเรา rebound แพ้วะ ผมงง เรา rebound แพ้เฉย แพ้รู้เปล่าไม่แน่ใจต้องดูสกอร์ท้ายเกมแต่แบบ ผมรู้สึกว่ามัน rebound กันแปลกๆไม่ลงครับ rebound เนี่ยมัน rebound แพ้เรามี2 rebound ตำแหน่งเราดีกว่าด้วยเมื่อกี้ เมียนติ เฮ้ยผมตบไม่โดน
本気とか軽いし。
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วนี่เราชิบหายแล้วนะครับ เราชิบหายกันแล้วนะครับ
止めるか。無理だな。
โอ้โหดีนะยังลงนะยังลงนะ เราใช้ ulti เยอะขนาดนี้แต่ยังลงอยู่ โดนรบกวนนะ เอานี้ เดี๋ยวบล็อก2ให้เพื่อน สงสัยต้องบล็อก1ให้แล้วมั้ง วงโคตรไกลครับตอนนี้ รับบอลให้หน่อยเพื่อน ปึ๊บม้วนเข้ามาข้างในฮะตบไม่โดนครับ สวย ได้อยู่ ส่งให้เพื่อนครับ มา ขอบอลดิ ulti สวยพัก2ทาโคตบไม่โดนสวยครับ ไอ ulti มิโดไอ ulti มูราตอนแรกนึกว่าตบยากนะไปมาไปมาแม่งตบง่ายมากเลย ulti มูราสกิครับ มันตบง่ายครับแค่มันถูกผลักต้นไอตอนต้นนะครับมันถูกผลัก ผมวิ่งข้างหลังครับแล้วก็ดิบข้างครับ โล่งครับโอ้โหโคตรไกลฮะ เขาอาจจะคิดว่าเรามี ulti นะเพราะว่ามันไอ้นี่นะ ไกลฮะ ถ้าคนเดียวไป20 แต้มนะโอ้โห โคตรโหดแต่เขาก็22นะเรากันกันไม่อยู่ นะ เขายอมเลยโอ้โหไวจัด